พวกเรา
H P T Happy Time
Happy Time
ถึงแล้วค่ะนายหัวนะคะ รีสอร์ทนครนายก เราจะเข้าไปดูด้านในกันค่ะ ติดต่อห้องพักนะคะ เราจองไว้แล้ว เดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อยนะคะอุ้ยกว้างขวางดีนะน่าน่าน่าจะโอเคมีกิจกรรมทำนะคะ เอาไปดูหน่อยค่ะ บัฟฟาโล ติดต่อห้องพักตรงนี้นะคะ มีบ่อปลาด้วยนะคะ บ่อปลาอะไรบ่อปลาบ่อปลาเล็กๆเหรอ
ครับ
บ่อปลาครับเหรอ บ่อปลาครับ
จริงๆด้วยมีสไลเดอร์ด้วย
ผมเองผมเอง
พูลวิลล่านะคะ ในหัวนครนายกค่ะไปดูกันว้าวหุย
เดี๋ยวเราพาดูนอกบ้านหรือในบ้าน
มาดูนอกบ้านกันมาดูนอกบ้านกันป้าแพนด้ามาเลย
อุ้ย
สระน้ำลูกใครจะเล่นน้ำ
มีสไลเดอร์ด้วยครับ
ว้าวใครจะเล่นน้ำ
มีมีสระน้ำส่วนตัวแบบ ให้ไม่ต้องไปยุ่งกับใครเลยครับ
อลังการ ได้สไลเดอร์ปลาโลมาด้วยใช่ไหมใครอยากเล่นมามาไปในบ้านกันปะ
ไปไปดูกันในบ้านกันในบ้านกันนะครับ
โอเคไปดูในบ้านครับ เข้าไปถึงเจออะไร
เป็นงานแบบเรียบเรียบง่ายครับเรียบง่าย
อ๋อ ก็เป็นโซฟาห้องอันนี้ห้อง home theater นะคะ เป็นแบบว่าทีวีจอใหญ่มาก โอเค ไปฮับเปอร์ไป
โอ้แม่
ไหนมีอะไร คาราโอเกะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้มีไมค์คาราโอเกะด้วยเหรอ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล ดูสิ
เดี๋ยว
มีโซฟาก็นอนกันได้สองคน
มันเหมือนยังไม่เปิดนะครับ ฮัลโหลโอเคจะมาดูห้องนอนกันนะครับ
นี่ ห้องนอน อันนี้เป็นสามฟุตสองเตียง
แอร์เย็นฉ่ำ
แอร์เย็นฉ่ำเขาเปิดแอร์เย็นฉ่ำให้รอเลยนะคะก็เป็นห้องน้ำนะคะ
มาดูกันครับ
เป็นนี่ห้องห้องใหญ่มั้ง อ่ะโอเคโซนแห้งโซนเปียกครบถ้วนตู้เสื้อผ้าหนึ่งตู้
มาได้เลย เหมาะกับมาหลายคนนะครับ
ปึ๊บอ่ะโอเคก็ใช่เหมาะกับมาหลายคนเนาะ
เราไปดู
นั้นน่าจะไปดูกัน
เราก็ไปดูห้อง
ส่วนห้องนี้นะคะ ห้องใหญ่กว่ามากนะคะ โอ้โหอลังการงานสร้างประตูปกติปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บนะคะ ก็ อย่างที่เห็นเลยนะคะหกฟุตสองเตียงนะคะ แล้วก็ต้องเป็นตรงนี้เพิ่มให้อีก Oh my god <laughs> เยี่ยมนะ อันนี้ก็เป็นแยกโซนแห้งโซนเปียกเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นห้องใหญ่ห้องเดียวอีกห้องหนึ่งนะคะ
ต้องมีเธอ เพิ่มเติมมากกว่าเธอคือไฟที่ให้อุ่นฉันในคืนที่หนาวเย็นเธอคนเดียวที่ยังกัน
<laughs> ลูกชายชอบคาราโอเกะมากเลยนะคะ
จะเราใช้ชีวิตด้วยกัน
โอ้ ต่อจาก YouTube ได้เลยนะคะ อันนี้จะดีเลยค่ะ โอเค ฮับเปอร์ น้ำเย็นไหมฮาร์เปอร์
น้ำเย็นครับโอ้เย็นเจี๊ยบเลยหน้าแข็งเลย
หน้าแข็งเลย สนุกไหมคะเบอร์ตี้ ว่ายมาค่ะว่ายมา เด็กๆมาเล่นน้ำกันแล้วนะคะ อากาศวันนี้ไม่หนาวแล้ว ร้อนแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
มี มีสไลเดอร์มันมันจะเป็น มันน้ำสไลเดอร์มันจะไหลมาเป็นล็อตๆครับ
หรอลูกเดี๋ยวขึ้นไปให้ดูให้ดูหน่อยให้ดูหน่อย
อาสวัสดีครับก็สไลด์โชว์ ก็ตัว
มาแล้วนะคะ เอาเอาเอาสไลด์เองอีก
มาครับผมเล่นให้ดูครับ ของแท้ต้องเล่นนะครับ
โอ้ยบันไดหวาดเสียวอยู่นะ อ่ะดูซิอ่ะฮาร์เปอร์มาลงมา ของแท้ของแท้มา
มาครับผมให้ดูของแท้ต้องเล่น
เอาของแท้เล่นแบบไหนของแท้
ไปมากเลยค่ะ
โอ้ เอาสไลด์เองอีก โอเค วิวนะคะ ติดภูเขาติด อ๋อ ติดอะไรดี ติดภูเขาแบบติดติดเลยค่ะ โอ้ เป็นป่า มาเล่นน้ำท้าความหนาวนะคะ ลูกสาว หนาว หนาวไหม โอ้ย เออ เออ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  เออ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  กำลังจะไปทานอาหารเช้ากันนะคะ วันนี้อากาศ เย็นเบาๆนะคะ แอบเป็นหวัดนิดนึงด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะขับรถไปนะคะ เพราะว่าไกลอยู่ทางนู้นนะคะ อาหารเช้า เดี๋ยวไปดูค่ะ เดี๋ยวถ่ายรายอาหารเช้าให้ดู ทานอาหารเช้านะคะ ที่นี่ เดี๋ยวไปถ่ายรายอาหารก่อน รายอาหารเช้านะคะ จะเป็นอาหารไทย แต่อันนี้เป็นขนมจีนน้ำยาปูนะคะ มีน้องบอกว่าอร่อยมากด้วย อืมนะเป็นกะเพราหมู เป็นกะหล่ำปีผัดน้ำปลานะคะให้ดูกะเพราหมู เป็นอาหารไทยซะส่วนใหญ่แล้วก็จะมีหม้อข้าวต้มอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวดูกะหล่ำปีผัดน้ำปลาหน่อยสิ อืม ฉ่ำๆ ข้าวต้มนะคะ เป็นข้าวต้มบวกน้ำซุป ข้าวต้มแยก คาเฟ่นะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณคาเฟ่ของนายหัวคาเฟ่นะคะ คาเฟ่ในหัวนะคะ อยู่ที่นครนายกค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูที่ริมลำธารกันนะคะ ว่าตรงนี้มีริมลำธาร แวะมาชมลำธารนะคะ ในหัวคาเฟ่ในหัว นครนายกค่ะรีสอร์ท ไปดูลำธารกันนะคะ ว่าจะลงเล่นได้จริงหรือเปล่าทางนู้นนู่นอยู่ตรงนู้นนะคะ เห็นคนนั่งอยู่ด้วย ไปดู มีไดโนเสาร์ตัวหนึ่งนะคะ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดการเล่นต่างๆ อยู่ตรงนี้ ลำธารเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้เหมาะสำหรับปั่นเรือเป็ดพายเรือแบบนี้นะคะ เขามีให้เช่าด้วย มีเรือเป็ดอยู่ไกลๆตรงนู้นนะคะ แต่ยังไม่มีคนปั่น ก็น่าปั่นนะคะ น้ำก็ดูแบบไม่เชี่ยวไม่แรงปั่นได้ วิวภูเขานะคะ สวย สูดโอโซนนะคะ อันนี้เป็นลำธารนะคะ นี่เห็นไหมเห็นพายเรือได้นะคะ ลำธารเดินได้ บรรยากาศดีดีโล่งโจ้งเลยนะคะ แดดแรงแล้วดูสะท้อนน้ำ สวนป่าร้อยปีนะคะ สวนป่าร้อยปีเข้าไปดูด้านในกันครับจะมีอะไร ทันเดอร์เป็นคนพาไปเลยใช่ไหม เดินนำเลย
แม่ไปหน่อย
<laughs> เขาบอกว่าจะมีไดโนเสาร์ด้วยนะ ไปดูซิ เจอตัวอะไรตัวแรก อันนี้ชื่อตัวอะไร
มีเราตัวแวะ
สเตโกซอรัสเหรอ
มีเราตัวแวะ
เออ <laughs> แม่ก็ไม่รู้ แล้วตัวนี้ล่ะ
นันโนกาโกยาว
ไดโนเสาร์คอยาวด้วย อ่ะทันเดอร์เดิน
แล้วตัวใหญ่ก็ต้องเท่เลยแล้วโกยาวก็ป้าเลย
โอ้ย อ่ะเดินเร็วๆโอ้ยเห็นน้ำตกแล้ว ตรงน้ำตกจะมีอะไร นี่เป็นสวนป่าร้อยปีค่ะ ต้นไม้ใหญ่ๆเต็มไปหมดเลย น่ะมีพี่มาแล้ว มีพี่มาแล้ว ไปเล่นกับพี่เขาด้วย ไปเดินไป วิ่ง
ก้ามาแล้วรู้ไหม
อ่าเขาไปแล้วป่ะป่ะพี่หลิงหลิงใช่ไหม เขาพาไปแล้วลูกต้องอย่าวิ่งเร็วนะ เห็นผีเสื้อด้วย
ป่านี้ แล้วก็วิ่งป่าไปแล้ว
อืม
ก็วิ่งกลับมาเลย
ดูซิมีอะไรบ้าง
แล้วเราก็มาไปถึงไปตอนนี้
เจอน้ำตกแล้วนะคะ เป็นน้ำตกที่ เหมาะสำหรับถ่ายรูปสวยๆ นี่ ถ่ายรูปให้หน่อย แล้วก็ดีนะ เดินแล้ว สวยค่ะ ว้าว ปิกาจูนะคะ สายฟ้าฟาด โอ้โอ้โอ้ น้องกำลังชอบปิกาจูมากนะคะ ตอนนี้ บรรยากาศดีค่ะ น่ารักมากนะคะ สนามเด็กเล่นค่ะทันเดอร์พาแม่ไปดูหน่อยว่ามีอะไรบ้างครับ โอ้ มีตัวอะไรบ้างนะตัวแรกตัวอะไร
แล้วก็เลย
กวาง
ค่ะ
ไม่มีอะไรบ้างไปดูซิมีกวาง
ก็จับเด็กนวดไปหาพี่แล้ว
นั่นเนี่ยพี่เขาเดินไปแล้วเอาเราไปหาพี่ได้ปะไปเรียกพี่เขาพี่
เย้
พี่ทันเดอร์อยากเล่นด้วย
เย้เย้เย้
ไหน ไหนสไลเดอร์ด้วยเห็นไหม พี่เขาวิ่งเล่นเราก็วิ่งตามได้ทันเดอร์ถอดเสื้อเหอะลูกมันร้อนเอาไหม นี่คือสนามเด็กเล่นนะคะ ก็เล่นกันแบบ กำลังดี แต่ว่าต้องมาตอนเย็นเนาะมันร่มหน่อย ไปทันเดอร์ไปหาพี่เขาก็ได้ปะ มีสวนยีราฟนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ พี่ยีราฟ พี่ยีราฟยืน ยืนร้อนอยู่นะคะ
ก็ขอจบการรีวิวสำหรับนายหัวรีสอร์ทนครนายกนะครับ
โอเค ชอบไหมลูก
ชอบครับ
กว้างขวางดีนะว้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่หน้าเรามาดูกันว่าเราจะไปที่ไหน
ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับ
วันนี้พวกเราไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ครับ สวัสดีครับ